รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถชมได้ทุกวัย
ดอกไม้หลากหลายพันต่างสิ่งสีสันชินนารื่นรม พลีบรันรับตะวันวันชื่นชม โลกสวยสวยสมด้วยดอกไม้แสนงาม ธรรมชาติมวลดอกไม้ส่งมาให้ธรรมดาก็สวยดี แต่ว่าสองมือกับใจเรานั้นมีมาจัดแจงแต่งดอกไม้ให้งดงาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันกาวงวนิชในรายการหัตถามาลีค่ะ รายการนี้จัดเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมที่เราได้กลับมาพบกันท่านผู้ชมก็จะอยู่ท่ามกลางดอกไม้สีสันสดใสแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าว่านะคะท่านผู้ชมถ้าอยากจะจัดดอกไม้ให้เก่ง ก็ต้องอาศัยทักษะในการฝึกฝนนั่นเอง และวันนี้ค่ะ ทางสถานีของเราหรือว่ารายการหัตถามาลีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วล่ะค่ะ ที่ทำให้ผู้ชมนั้นสามารถที่จะจัดดอกไม้ได้เก่งขึ้น เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญอย่างครูกอล์ฟหรือว่าอาจารย์พิทักษ์หังสาจระ เป็นผู้ที่คอยแนะนำและสาธิตท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะครูกอล์ฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะครูกอล์ฟคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะงานที่ครูกอล์ฟได้ทำมา
โอ้สนุกสนานมากเลยครับ มีอะไรหลายอย่างให้ทำมากมายเหลือเกินครับ รวมถึงงานดอกไม้ที่ตัวเองชอบอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็สังเกตได้จากหน้าตานะคะเพราะว่าครูกอล์ฟจะยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาเลยงานจะเยอะแค่ไหนแต่ ครูกอล์ฟเนี่ยก็ยังดูมีความสุขกับการทำงานอยู่นะคะ
ครับก็เราทำแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเราเอง แล้วก็รู้ในเรื่องของกาลเทศะความเหมาะสม
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ทำงานอย่างมีความสุขตรงนี้ครับ
ค่ะ นะคะค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณครูกอล์ฟมากๆเลยค่ะเพราะว่าครูกอล์ฟนั้นได้เสียสละเวลาอันมีค่าของครูกอล์ฟนะมาให้ความรู้แล้วก็แนะนำสาธิตวิธีการจัดดอกไม้ให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะวันนี้ค่ะครูกอล์ฟมีอะไรจะมาแนะนำท่านผู้ชมคะเกี่ยวกับการจัดดอกไม้
จัดช่อดอกไม้วันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะนำเสนอการจัดช่อแบบเก๋ๆนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ดอกไม้เยอะมากนัก
ค่ะ
แต่เราก็สามารถจะทำให้การจัดช่อของวันนี้เนี่ยออกมาดูสวยและแปลกตา โดยที่ใช้ดอกไม้ไม่เยอะ แล้วก็เป็นการโชว์เส้นสาย
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะคะวันนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณก๊อฟคะ
นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะเตรียม อุปกรณ์อาจจะมีในเรื่องของการต่อลวดขึ้นด้วยเทคนิคการต่อลวดนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้สำลีลวดแล้วก็ฟลอเทปมาประกอบในการจัดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ก็อาจจะมีในเรื่องของอย่างเช่นวัสดุก็คือจะมีแน่นอนทุกครั้งเราจะต้องมีกรรไกรอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับกรรไกรต้องมีประจำตัวสกอตเทปนะครับคือตัวนี้ทุกบ้านมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
วันนี้จะมีเพิ่มมาคือมีสำลี นะครับสำลีธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี floral tape นะครับวันนี้คุณครูเลือกใช้สีเขียวนะครับ
อืม ค่ะ
กระบอกฉีดน้ำนะครับ เอาไว้ให้ความชุ่มชื้นกับดอกไม้นะครับ
ค่ะ
ราเฟีย
อืม
นะครับที่สำคัญวันนี้
ค่ะ นี่
ก็คือห่อลวดนะครับจะมีเบอร์ต่างๆไว้ให้เราได้ใช้กันนะครับ หลังจากนั้นในเรื่องของดอกไม้และใบไม้นะครับก็จะมีในเรื่องของใบเฟิร์นนาคราชหรือ
ค่ะ
rattle fern ตัวนี้นะครับใบเฟิร์นนาคราช นะครับตามมาด้วยดอกไม้ที่เป็นตัวเด่นๆของเราวันนี้ก็คือลิลลี่นะครับวันนี้เราใช้ลิลลี่สีชมพูนะครับดอกลิลลี่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีใบไม้ที่เป็นฟอร์มอยู่2ประเภทวันนี้คุณครูก็จะใช้ใบพัดลีนะครับแล้วก็ใบฟิโลฟูจิ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เรียกว่าฟิโลฟูจินะครับแล้วตัวนี้เรียกว่าใบพัดลีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของเฟิร์นเขากวางนี่ทำไมถึงเรียกว่าเฟิร์นเขากวางก็เพราะว่าลักษณะของเขาจะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คล้ายๆกับเขากวางออกมานะบางอันเนี่ยที่แตกขนานมาเนี่ย
เป็นแยกแฉกๆเหรอคะ
เป็นแยกออกมาเลยเห็นไหมฮะเห็นว่าเหมือนเขากวางมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็จะมีดอกไม้
ค่ะ
อีกหลายตัวก็คือ มีหน้าวัวนะครับ มีดอกฟรีเซียตัวสีเหลืองตัวนี้นี่ฟรีเซียสีเหลืองนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยดอกคาร่าลิลลี่นะครับ วันนี้เราใช้สีขาวนะครับแอบมีดอกตูมของลิลลี่เล็กน้อย
ค่ะ
นะครับตามมาด้วยตัวนี้นะครับใบซุ้มกระแตลายซุ้มกระแตหรือซุ้มกระต่ายลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูของเหมือนเยอะเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใช้นิดเดียว
ใช่ค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมเห็นว่าดอกไม้ง่ายๆมากเลยนะแต่เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ
นำมาเผื่อเลือกไว้เหรอคะครูก๊อฟ
เผื่อไว้ก็มาดูให้มันดูเต็มๆหน่อยเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเวลาใช้จะดูว่าหลังจากที่เราใช้แล้วดอกไม้เราจะเหลือเยอะแค่ไหนนะท่านผู้ชมจะดูว่าดอกไม้ไม่ได้ใช้เยอะอย่างที่คิดเลย
<laughs> ค่ะ อืมครูก๊อฟค่ะนั้นสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าตรงนี้เนี่ยทำไมจะต้องเป็นใบเงาเงาเกี่ยวกันไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ ใบไม้ทุกอย่างเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาปลูกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมบางทีออกเลอะฝุ่นเปื้อนโคลนอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะนั้นการที่จะทำให้ดอกไม้จัดออกมาสวยงามดูสดเนี่ยนะครับเราก็ต้องพ่นสเปรย์ใบให้เกิดความเงา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งแค่เช็ดอย่างเดียวก็ไม่สวยขนาดนี้เพราะถ้าต้องการความสดเนี่ยเราก็ต้องใช้สเปรย์ช่วยซึ่งจะมีสเปรย์สำหรับพ่นใบไม้โดยตรงเลยเขาเรียกว่า
อืม
focal spray นะครับ
ค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะที่ได้จากครูก๊อฟไปวันนี้อีกแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้ค่ะครูก๊อฟค่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มวิธีการจัดดอกไม้เอาเป็นว่าครูก๊อฟไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ครับผม
ค่ะและท่านผู้ชมค่ะก็ไปพบกับช่วงน่ารู้จากครูก๊อฟกันก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมครับงงเลยสิครับใช่ไหมครับว่าทำไมมานั่งหมุนแจกันแก้วเล่นๆอย่างนี้จริงๆแล้วจะมีวิธีการแนะนำการใช้ดอกไม้ประเภทหนึ่งนะครับหลายๆคนคงจะงงว่าเอ๊ะดอกไม้อะไรต้องมานั่งหมุนแจกันขนาดนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนคงรู้จักดอกคาร่าลิลลี่แล้วแต่สิ่งที่ทุกคนจะเจอปัญหามากที่สุดสำหรับการใช้ดอกคาร่าลิลลี่ในการทำดีไซน์บางดีไซน์ก็คือการม้วนอยู่ในโหลแก้วหรือแจกันแก้วนี้จะทำยังไงไม่ให้ก้านมัน หักอย่างนี้ใช่ไหมครับ เทคนิคมันนี้ง่ายๆนิดเดียวนะครับหลังจากที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ทำการ เลาะเปลือกนอกของดอกคาร่าออกครับท่านผู้ชม การเลาะเปลือกดอกคาร่าข้างนอกออกเนี่ยก็จะทำให้ตัว ดอกคาร่าเนี่ยนะครับมีความอ่อนและก็ง่ายต่อการทำดีไซน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรงโค้งหรือทรงกลมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในการลอกเนี่ยนะครับเราอาจจะลอกเพียงด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับ ดัดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับใส่เข้าไปในนี้ นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าคราวนี้ดีไซน์เก๋ๆของเรานะครับก็ไม่ทำให้ตัวก้านดอกของตัวคาร่านั้นหักได้อีกต่อไปแล้วนะครับอีกครั้งนะครับสำหรับการเลาะเปลือกของดอกคาร่านะครับเราจะเลาะด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเลาะทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่เราเลาะแล้วเราก็จะเห็นเกิดความเปลี่ยนแปลงของดอกคาร่าขึ้นมาเลยก็คือก้านจะเริ่มโค้งงอเพราะนั้นเนี่ยดีไซน์หลายๆอย่างที่เรามักจะนิยมทำดอกไม้น้อยๆใส่ในโหลแก้วเนี่ยก็จะทำโดยง่ายแล้วก็จะเห็นว่าดอกไม้ก็จะไม่หัก นะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็ยังสวยด้วยแค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ดีไซน์เท่ๆใช้เพียงไม่กี่ดอกนะครับก็ทำให้ดอกไม้คุณเกิดเส้นสายที่สวยงามได้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ทราบสิ่งดีๆในช่วงน่ารู้จักครูกอล์ฟกันไปแล้วนะคะและท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะที่จะนำเคล็ดลับตรงนั้นกลับไปใช้กันค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้ค่ะมาถึงช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยกันแล้วค่ะเอาเป็นว่าครูกอล์ฟค่ะตอนนี้พร้อมมากๆแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
เริ่มจากอะไรก่อนดีคะครูกอล์ฟค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะทำการจัดช่อดอกไม้แบบโชว์เส้นสายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้ที่เตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดแต่เราจะนำเสนอเทคนิคการต่อลวดให้ดูกันว่าจะทำกันยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคราวที่แล้วเราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับเรื่องเทคนิคการต่อลวดวันนี้เราจะไม่ได้ต่อเยอะนักเราจะต่อแค่ดอกลิลลี่กับใบไม้เล็กน้อยเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับน้องนานครับเริ่มจากดอกลิลลี่ก่อนนะครับลิลลี่เนี่ยนะครับปกติเนี่ยก้านที่เราเด็ดออกจากช่อใหญ่เนี่ยก้านจะไม่ยาวมากบางครั้งเราต้องการก้านสั้นๆแต่สามารถดัดได้เราก็ต้องใช้เทคนิคการต่อลวดช่วยวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือเราจะตัดและก้านลิลลี่นะครับยาวประมาณ
ค่ะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
2-3 เซนนะครับแล้วใช้ลวดเบอร์
ค่ะ
22 นะครับเบอร์
ค่ะ
22 2 เส้นนะครับเสียบไปที่บริเวณโคนดอกนะครับโคนดอกตรงนี้เลย
อืมค่ะ ค่ะ
เส้นที่1นะครับเส้นที่2ก็จะเสียบ ครอสกันให้เป็นเหมือนเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับแล้วก็งอลงมาปุ๊บปุ๊บ
เป็นแบบนี้ ค่ะ
เพื่อจะต่อเป็นก้านหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอาสำลีนะครับมาพันปลายตรงส่วนที่เราตัดไว้แล้วก็ฉีดน้ำให้เต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉีดน้ำอันนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวดอกลิลลี่นั้นได้กินน้ำจากตรงบริเวณสำลีนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็พัน floral tape นะครับวิธีการใช้ floral tape นะครับท่านผู้ชมเราก็จะต้องดึง
อืม
floral tape นี้ให้ยืดที่สุดให้ตึงเลยนะครับแล้วก็พัน ลงมา
ค่ะ ครูก๊อฟค่ะวิธีการนี้นี่เราจะใช้สกอตเทปก่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากว่าการใช้สกอตเทปก่อนเนี่ยบางทีเนี่ย
ค่ะ
สกอตเทปจะทำให้น้ำรั่วซึมไหลได้แต่ตัว floral tape เนี่ยจะปิดไม่ให้น้ำไหลออกมาเลยเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
เราก็จะพันก้านเป็นลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยสวยงามทำลักษณะเดียวกันนี้ทั้ง2ดอกเลยนะครับเมื่อกี้เราเสียบที่ตรงโคนดอกแล้วตอนนี้เราจะมาต่อก้านตรงปลายแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้ลวดเบอร์ 22 เช่นเดียวกันนะครับ 2เส้นนะครับ
เบอร์ 22 นะคะ นี่ค่ะ
ตอนนี้เรางอลวดก่อนนะครับท่านผู้ชมงอมาลักษณะนี้เลยนะฮะแล้วก็วางท่าไปที่ตัวก้าน นะครับ หลังจากเราวางท่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็งอไปอีกหนึ่งก้านนะครับ
ค่ะ
เพื่อเสริมก้านให้หนาขึ้นแล้วใช้ลวด
อืม
พันรวมกันเลยครับระหว่างก้านกับลวดเข้าด้วยกัน
อืม
แล้วก็ใช้สำลีเช่น
นี่ค่ะ ค่ะ
เดิมนะครับสำลีก็ พันตรงปลายที่เราตัดไว้นะครับฉีดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็จบท้ายด้วยการ
ค่ะ
พันฟลอเทปก่อนพันทุกครั้งเราก็จะต้องดึงเทปให้ยืดนะครับ
ดึง ค่ะ
วิธีการทำงานคนเดียวเนี่ยถ้าจะไม่ให้ตัวฟลอเทปเนี่ยนะครับมันเกะกะเก้งก้างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับคุณครูก๊อฟจะเอามาใส่ไว้ในนิ้วก้อยเพื่อสะดวกแล้วก็ไม่รุงรังเวลาทำงาน
ค่ะ อืมค่ะ เกี่ยวไปด้วยนะคะ
ใช่ แต่ถ้าคนไม่ถนัดก็ยังไงก็ได้นะครับเอาตามถนัดเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตามครูก๊อฟทุกอย่างเพราะบางครั้งเนี่ยบางท่านอาจจะเคยใช้ฟลอเทปแบบชำนาญอีกแบบหนึ่งก็เอาตามนั้นเลย
ค่ะ อืม
อันนี้คือการต่อลิลลี่ทั้ง 2แบบนะครับเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ใบไม้นะครับเราก็จะใช้ลวดเบอร์
ค่ะ ค่ะ
22 หรือว่า 24 เหมือนกันนะครับใบไม้บางทีเราต้องการแนวเส้นที่เป็นแนวเส้นนอนเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไปตรงๆเนี่ยใบไม้จะตั้งขึ้นไปเราก็อาจจะต้องใช้ลวดเบอร์ 22 1 เส้นนะครับ
22 ค่ะ อืม นี่ค่ะ
กลัดไปทางด้านหลังของใบไม้นะครับให้ออกมาทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับท่านผู้ชมครับกลับไปทางด้านนี้นะครับแล้วก็งอลวดลงมา
อืม
นะครับพันก้าน แล้วก็ใช้ฟลอเทปพันทุกครั้งนะครับ
ค่ะ อย่างนี้การกลัดลงไปที่กลางใบไม้นี่จะต้องเบาด้วยหรือเปล่าคะครูก๊อฟ
ก็ต้องเบาครับพยายามกัดทีเดียวหรือว่าการเสียบลวดครั้งเดียวให้อยู่เพื่อจะไม่ให้ใบไม้เกิดความช้ำนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับใบที่ตรงๆนี้นะครับเราสามารถที่จะ ดัดให้งอลงมาได้เลย
อืม
ก็เพราะเราใช้เทคนิคการต่อลวดช่วยนะครับเราจะทำนี้สัก2ใบนะครับ
ค่ะ เบอร์22เหมือนเดิมนะคะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะใช้ลวดเบอร์ 22 นะครับกลัดไปที่ตรงโคน ใบนะครับอยู่ตรงกลางเส้นลวดนะครับท่านผู้ชมงอลงมาปุ๊บจับลวดด้านใดด้านหนึ่งนะครับมาพันลวดไปกับก้านใบ
อืม
แล้วก็ตามด้วย
ค่ะ
floral tape นะครับ ดึงให้ยืดทุกครั้งนะครับตอนที่เราใช้ floral tape เพื่อความสะดวกครูจะใช้หลอดของ floral tape ใส่ไว้ในนิ้วก้อยนะครับจะได้ไม่เกะกะบางทีเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่สำหรับในการจัดได้แล้วนะครับทั้งใบและดอกนะครับ
อืม
มาเริ่มกันเลยดีไหมครับว่าเราจะเริ่มการจัดดอกไม้แบบช่อบุเก้ที่โชว์เส้นสายทำกันยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็จะใช้ตัวตั้งเป็นดอกคาร่าลิลลี่นะครับตัวดอกคาร่าลิลลี่เนี่ยนะครับน้องนันมีด้วยกันหลายๆสีนะครับวันนี้คุณครูจะใช้คาร่าลิลลี่สีขาวนะครับดอกคาร่าลิลลี่สีขาวตัวนี้
ค่ะ อืมค่ะ การยาวเลยนะคะ
ขึ้นมาพร้อมกันเลยใช่ครับทั้งลิลลี่ด้วยคุณครูจะใช้ทีละคู่เลยนะครับโดยการใช้คาร่าลิลลี่ด้วยกันเนี่ยนะครับ2ดอกพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็เวลา
ค่ะ
จับเนี่ยจะจับให้แนบกันอย่างนี้จำได้ไหมครับครูบอกว่าวิธีการทำดอกไม้ให้ง่ายบุเก้สำหรับคนมือใหม่เลยเนี่ยเราต้องใช้ตัว
ค่ะ สกอต
floral tape สกอตเทปโทษครับช่วยพยุงนิดนึงเพื่อกันตัวดอกเลื่อนลงไปนะครับ
ค่ะ อืม แต่ก้านหนาขนาดนี้อ๋อก็คือมีการแบ่งมัดนะคะคุณก๊อฟ
ใช่ครับแบ่งล็อกเป็นช่วงๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ความสูงของดอกคาร่าลิลลี่แล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูซิฮะว่าเราจะใส่อะไรต่อไปเราก็ไล่ระดับของคาร่าลงมา
อืม
เหมือนจัดกันเลยแต่ก่อนเราบอกว่าต้องไล่
ค่ะ
step ลงมาตรงกลางซ้ายขวาตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นซ้ายขวาแล้วก็มาตรงกลางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับใช้สกอตเทปทุกครั้ง
อืม
สำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการจัดดอกไม้ตัวนี้จะช่วยคุณทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้และ step ของดอกคาร่าลิลลี่นะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วย
ใบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณก๊อฟค่ะ
อันนี้ใบพลูจีบนะครับฟิโลพลูจีบนะครับ
อืม ฟูจิ
ตามด้วยใบฟิโลพลูจีบนะครับคุณครูก็จะใช้เทปล็อกเช่นกัน
ค่ะ
ความยาวนะครับหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเราจะเอากะเอายาวเท่าไหร่ดีถึงคิดว่าสวยถึงคิดว่าพอสำหรับตัวคาร่าลิลลี่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
คุณครูก็กำหนดเลยเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราอยากได้ช่อที่ดูอลังการหน่อยเดี๋ยวเราก็เพิ่มความยาวขึ้นไปแต่ถ้าคนถือตัวเล็กๆไม่อยากได้ช่อใหญ่มากนะก็ลดระดับความยาวของตัวดอกตัวตั้งเราจะเรียกว่าตัวตั้งเนี่ยลดลงมาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้เราใส่ใบด้านข้างไปแล้วคุณครูก็อยากใส่ใบอีกสักข้างหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามีการดัดลวดก็คือ
ต่อไป อืมค่ะ
เราก็จะวางลงไปนะครับ วางปุ๊บล็อกเทปกันเลื่อนนะครับสัก2ช่วงนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการ
อืม
ดัดใบ
ได้เลย
เห็นไหมครับง่ายไหมครับท่านผู้ชมถ้าเผื่อเรามีลวดช่วยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ง่ายนิดเดียวเพียงแต่เราต้องรู้ว่าเราจะดัดยังไงแล้วก็ใช้ลวดเบอร์อะไรวันนี้เราก็รู้แล้วถ้าใบไม้ใหญ่ๆนะครับเราจะใช้ลวดเบอร์
ค่ะ
22เนี่ยนะครับคุณครูก็จะทำ grouping ก็คือทำทั้ง2ใบเลยนะครับ ใช้เทปล็อกไปก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะใช้เทปก็จะง่ายขึ้นแต่คนที่จัดชำนาญแล้วอาจจะรวบทีเดียวเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เทปตอนนี้เราก็จะได้ด้านซ้ายและด้านขวาแล้วครับ
ค่ะ
เป็นลายเส้นของตัวดอกคาร่าลิลลี่และก็ตัวใบพัดลีรวมถึงฟิโลฟูจิ
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็ดูว่า
ต่อไปเป็นอะไรดีคะ
เราจะใส่อะไรดีจริงๆเนี่ยแค่นี้นะครับถ้าเราใส่ลิลลี่สัก2ดอก
สวยแล้วใช่ไหมคะ
ก็สามารถทำเป็นช่อเก๋ๆได้ละแค่นี้เอง
อืมค่ะ
วันนี้เรามีอีกนิดหน่อยมาให้ใช้นะครับคุณครูก็จะใช้ใบ ใส่มานิดนึงปิดรอยเทปหน่อยหนึ่งนะครับใบหูกวาง
ค่ะ ครูก๊อฟค่ะ
เฟิร์นเขากวางครับโทษทีครับ
อย่างนี้นั่นขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเอาใบเนี้ยนะคะ ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยก็คือเป็นสองด้านใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับ แต่จริงๆแล้วหลักในการทำงานดีไซน์เก๋ๆเนี่ย
ค่ะ
มักจะใส่สองข้างแต่บางครั้งไม่จำเป็นต้องใบไม้เหมือนกันจะดูเป็นตั้งใจกันไปเหมือนการทำทรงสามเหลี่ยมน้องนายครับการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมบางทีเนี่ยสมัยก่อนเราก็จะจัดซ้ายขวาเท่ากันเสมอเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีการสร้างดีไซน์มาโดยการด้านซ้ายเป็นดอกประเภทหนึ่งด้านขวาจะเป็นดอกประเภทหนึ่ง
อืมค่ะ อืมค่ะ
balance ก็จะอยู่ที่การวาง composition ของดอกตำแหน่งดอกจังหวะของดอก
ค่ะ
เช่นเดียวกับการทำ bouquet เหมือนกันนะครับเราจะใส่ข้างนี้อีกข้างหนึ่งอาจจะใส่ใบนี้เป็นแนวตั้งขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นอะไรดีคะ
อันนี้ เราก็มาใส่ลิลลี่ดูนะครับ ลิลลี่ตัวนี้จะเปรียบเสมือนจุดเด่นของช่อเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวลิลลี่ตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นตำแหน่งของ focal point หรือ focus point
อื
นะครับ
ม นะคะ แล้วอย่างนี้นี่ถ้าเผื่อว่าเราจะเพิ่มดอกอื่นเข้าไปแซมเรื่อยๆเนี่ยสามารถทำได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครูป๊อปคะ
ทำได้เลยครับเพราะว่ามากน้อยขึ้นอยู่ความชอบของเรานะครับตอนนี้คุณครูพยายามทำทุกอย่างให้เป็น grouping คำว่า grouping ก็คือการจัดดอกไม้เป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มของเขา
อืม ค่ะ
โดยที่ตอนนี้ที่เราเห็นแล้ว grouping อันแรกเลยก็คือ grouping ของดอกคาร่าลิลลี่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็น grouping ของใบพัดลีนะครับเป็น grouping ของลิลลี่แล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ จริงๆเราแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะครูก๊อฟ
ใช่ครับคือเป็นการจัดแบบแนวสมัยใหม่เก๋ๆก็คือไม่ต้องใช้ดอกไม้เยอะมากนักนะครับก็สามารถทำให้งานออกมาสวยได้
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับบางครั้งเนี่ยดอกไม้น้อยๆนะครับเมื่อเราอยากจะจัดการเก๋ๆเวลาไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปอยู่ที่ไกลๆซึ่งไม่สามารถที่จะหาวัสดุอุปกรณ์ได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้มือเราเนี่ยแหละเป็นตัว
ค่ะ อืม
กำดอกไม้ซึ่งจะกำแล้วจะเป็นทั้งบุเก้ก็ได้ช่อดอกไม้ก็ได้หรือจะกำแล้วจัดใส่ในแจกันก็ตกแต่งได้เลย
ค่ะ อืมนะคะก็ทำได้เลยทันทีแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อดีคะครูก๊อฟคะ
คุณครูก็จะใส่ดอกไม้นะครับเป็นกลุ่มของลิลลี่จะใส่ลิลลี่ดอกตูมเล็กน้อยนะครับเข้ามาเพื่อให้เกิดองค์ประกอบของช่อที่สวยงาม
อืมค่ะ อื นะคะ
ทีนี้เรามาทวนให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากที่จะลองทำลักษณะนี้ดูนะครับบางครั้งถ้าเราไม่มีคาร่าลิลลี่หลายๆคนเหลือเกินเมื่อเทปที่แล้วตอนทำหัตถามาลีหนึ่ง
ได้อีกเยอะเลย ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถ้าเผื่อดอกไม้ประเภทนี้เนี่ยไม่มีเนี่ยเราจะทำดอกไม้อย่างนี้ได้ไหมจะใช้ดอกไม้อะไรได้บ้างขอเรียนให้ทราบเลยนะครับ
อืม
สิ่งที่เราสอนไปนะครับให้ท่านผู้ชมดูว่าลักษณะของดอกไม้อะไรที่คล้ายๆกัน สามารถนำมาแทนกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็วิธีการทำเท่านั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณครูจะเน้นเสมอเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมว่าเวลาเราทำดอกไม้เนี่ยเราจะวางดอกยังไงบ้างไล่
อืมค่ะ
step ลงมายังไง เช่นเดียวกันถ้าวันนี้ท่านผู้ชมไม่มีดอกคาร่าลิลลี่ท่านผู้ชมก็อาจจะหาดอกไม้ดอกง่ายๆนะครับเช่น
ค่ะ
ดอกอะไรดอกขิง ซึ่งราคาก็ไม่แพงดอกแกดิโอลัส
อืม ค่ะ
หรือไลอาทิสหรือแม้กระทั่งใบไม้ธรรมดานะครับเป็นใบยูคาลิปตัสก็ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นลักษณะก้านยาวขึ้นไปเราเรียกว่าลักษณะเป็นลายเนี่ยนะครับ
ลักษณะคล้ายๆกัน ค่ะ
วางตำแหน่งข้างบนให้เสร็จชัดเจนปุ๊บมาใส่ใบไม้เช่นเดียวกับตรงใบไม้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีใบไม้อันนี้ใบไม้อะไรก็ได้นะครับที่มีคุณลักษณะใกล้เคียงกันเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับวัสดุอุปกรณ์และ material ต่างๆเนื่องจากว่าสิ่งที่เราสอนไปในรายการหัตถามาลีนี้นะครับเราต้องการสอนให้ผู้ชมรู้ว่าการทำงานนะครับ step by step หรือขั้นตอนทีละขั้นตอนนั้นทำยังไงให้ง่ายทำยังไงให้ดูแล้ว เสร็จอย่างสวยงามโดยที่ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ
ค่ะ อืม
step ต่อไปนะครับเราดูแล้วว่าโอ้ตอนนี้เริ่มสวยงามละเราก็เติมรายละเอียดลงไปเช่นวันนี้คุณครูอยากให้ใส่
ค่ะ
หน้าวัวเพิ่มสีสันของหน้าวัวลงไป
นี่ สีก็โทนคล้ายๆกันนะคะครูก๊อฟ
ใช่ครับ คุณครูก็จะใช้วิธีการทำง่ายๆนะครับเราอาจจะ
ค่ะ
เริ่มจากการจับเป็นกลุ่มก็ได้เข้ามานะครับเพื่อจะง่ายต่อการจัด คุณครูก็จะจับเป็นกลุ่มเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจับรวมกลุ่มอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็วางลงมาเลยดูซิว่าเราจะใส่ตำแหน่งไหนสมมติตรงนี้โล่ง
ค่ะ อืม
คุณครูก็ใส่เลยครับ
ได้แล้ว ค่ะ
ให้มีความเป็น grouping หรือกลุ่มอย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่แล้วก็จัดวางจังหวะให้สวยงาม
ค่ะ
หลังจากเราใส่ได้ปุ๊บเราก็ต้องล็อกเทปนะครับผู้ชมเพราะว่าคนที่หัดไปทำใหม่ๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้เลยเนื่องจากว่าจะเลื่อนจะหลุดจะตลอดเวลา
จริงค่ะ
สิ่งที่ง่ายสำหรับเทคนิคในการทำช่อทรงนี้คือทำยังไงก็ได้นะครับผู้ชมให้ดอกไม้เนี่ยอยู่ใกล้ๆมือเรามากที่สุดแล้วก็อยู่รอบๆ
ค่ะ
focus point คือตัวเจ้าตัวลิลลี่ตัวนี้นะครับ
อืม
ใส่ด้านซ้ายปุ๊บเดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะใส่อะไรด้านขวาดีนะครับตอนนี้ขอคุณครูล็อกเทปก่อนนะครับ
น่ะ แหมอยากทราบว่าแล้วคะว่าด้านขวาจะใส่อะไรดี เป็นเหมือนกันก็ได้หรือถ้าเราจะใส่เป็นดอกสีเหลืองที่อยู่ข้างๆครูก๊อฟได้ไหมคะ
ได้เลยครับแต่วันนี้คุณครูใช้หน้าวัวตรงนี้3ดอก
อืม ค่ะ
คุณครูจะใช้อีกข้างหนึ่งเป็นหน้าวัวแค่ดอกเดียว
อืม
แต่ลักษณะดอกก็จะใหญ่กว่านิดนึง
ค่ะ
พอใส่ตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็จะใช้ ตัวเฟิร์นเขากวางตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงโคนเพื่อปิดตรงฐานให้ดูสวยงาม
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับก็จะเป็นกลุ่มตรงนี้ก็จะเน้นความเป็นเส้นออกมาอย่างชัดเจนนะครับความเป็นเส้นก็จะเห็นชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆด้านหลังก็
นี่ค่ะ ค่ะ
เล็กน้อยนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับช่อที่สวยงามนี่นะครับ
อืม สวยงามค่ะ
ไม่ได้มีแค่ความนูนแค่ด้านหน้าด้านหลังก็ต้องมีความนูนของเขาออกมาด้วยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ด้านนี้ก็ต้องมีส่วนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงไหนที่เราโล่งเราก็สามารถที่จะเติมดอกไม้ได้อีกนะครับใส่อะไรเนาะ ใส่ ฟรีเซียก็แล้วกันนะครับตัวนี้เราเรียกว่าดอกฟรีเซียนะครับ
ค่ะ ฟรีเซียนะคะ
มีกลิ่นหอมด้วยนะครับฟรีเซียเนี่ยเมืองนอกจะนิยมมากเลยก็คือนำมาทำเป็นช่อดอกไม้สำหรับงานแต่งงานนะครับ
นะคะ อืม
เราก็จะฟรีเซีย
ขอเล่นรูปหน่อยนะคะ
ลักษณะของฟรีเซียเนี่ยนะครับเป็นเส้นสายเหมือนกันคุณครูก็จะนำมาใส่
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความพริ้วไหวนะครับ ใส่ได้เลยแทรกเข้าไปเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่ามีความพริ้วไหวของเส้นขึ้นมาอีกเห็นไหมครับเพิ่มเส้นของดอกฟรีเซียขึ้นมาให้เห็นว่าดอกไม้แต่ละดอกแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราจะมีความเด่นสง่าของตัวเขาเองเลยตลอดเวลา
ก็จะ อ่อนขึ้นนะ ค่ะ
การจัดแบบ linear เนี่ยนะครับหรือการโชว์เส้นเนี่ยนะครับ ไม่ยาก
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่ง่าย สิ่งที่ง่ายสำหรับคนที่จะลองฝึกอันนี้คือฝึกทำช่อ
ใช่ไหมคะ
basic ก่อนคุณครูบอกเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับว่าช่อง่ายสุดคือทร
อืมนั่น ค่ะ ทรงกลมค่ะ
งกลมหลังจากเราทำทรงกลมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะต้องมาทำทรงสามเหลี่ยมทรงสูงไล่มาเรื่อยๆหลังจากที่เราจัดดอกไม้เยอะๆเยอะๆไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนหลังเราจะเกิดนิมิตขึ้นมาเองจากตัวเราก็คืออาจ
อื ม
จะใช้ดอกไม้น้อยลงนะครับเปลี่ยนสีดอกไม้เปลี่ยน material
อืม ค่ะ
ต่างๆขึ้นมาก็จะสร้างดีไซน์จากตัวคุณเองได้เพียงแต่ขอให้เน้นนิดนึงตอนเบื้องต้นของการเรียนหรือการหัดจัดเนี่ยนะครับพยายามใช้สิ่งที่ง่ายที่สุดก่อนท่านผู้ชมก็สามารถทำให้รู้สึกว่าตัวเองทำได้ง่ายบางทีอาจจะไม่สวยมากนักแต่มันออกมาเป็นรูปร่างให้เห็นชัดเจนแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับคุณก็จะเห็นว่าดอกไม้เนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขได้เลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะนะคะฝึกบ่อยๆนั่นเองนะคะครูก็พยายามย้ำให้เราเสมอนะคะว่าการฝึกบ่อยๆจะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้นได้ค่ะ
ครับผม
นี่
ตอนนี้เราก็จะเพิ่มเส้นลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับ
มากขึ้นแล้วนะคะ
เห็นไหมครับแค่นี้งามแล้วคุณครูก็จะใส่ใบฟิจิเล็กน้อย
ค่ะ
แล้วก็มีใบเล็กๆอยู่ตรงนี้นิดหน่อย
ใกล้แล้วค่ะ
บางทีใบเล็กมากๆเดี๋ยวก็ ใส่ได้นะครับ
การจัดแบบนี้ ก็นะคะท่านผู้ชมที่อยากจะจัดได้เนี่ยจะต้องอาศัยการฝึกฝนและอย่าลืมนะคะ เมื่อดูครูกอล์ฟแล้วลองกลับไปหัดทำดูค่ะ
ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราได้ความงามตรงนี้แล้วถ้าเราอยากจะเล่นสนุกๆนะครับอยากเพิ่มเส้นสายเพิ่มลายขึ้นอีกเนี่ย
ค่ะ ทำอย่างไรเอ่ย ค่ะ
เราก็อาจจะใช้ใบ ใส่มุมตรงข้ามเนี่ยนะครับ ขึ้นอีกได้เลยเดี๋ยวคุณครูหาช่องใส่ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
จัดไว้ค่อนข้างแน่นนะครับนี่เห็นไหมฮะเราก็อย่างที่น้องนันถามเมื่อกี้ใส่ตรงนี้ตรงนี้ใส่ได้ไหมแต่คุณครูใส่อย่างละไม่เท่ากันเพราะวันนี้มีใบนี้ช่วยอยู่แล้วก็ไม่ผิดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ นี่แหละ ค่ะ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการใส่ซุ้มกระแตซุ้มกระต่ายแล้ว ซุ้มกระแตซุ้มกระต่ายแบบนี้นะครับคุณครูจะจับมารวมเป็นกลุ่มกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
มา ทำเป็น กลมๆ เป็นกลุ่มกลมๆนะครับก็คือ
อืมค่ะ
จับมาให้ก้านเท่ากันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วางไปด้านหลังนะผมก็โค้งเข้ามาแค่นี้เอง
อ๋อค่ะ
เราก็จะได้ดีไซน์ของเส้นใบที่เกิดความน่าสนใจขึ้นมาอีกมุมหนึ่งนะครับ
ทีแรกนะคะนันนึกว่าครูก๊อฟจะปล่อยแบบไม่ได้จับเขามาม้วนหรือว่าทำอย่างนั้นก็ได้เช่นกันคะครูก๊อฟคะ
เห็นไหมครับ ทำได้เหมือนกันครับนี่คุณครูจะทำให้ดูว่าเมื่อเราม้วนเสร็จแล้วด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะปล่อยด้านหนึ่งเพื่อให้เกิดความสมดุลเช่นเหมือนกับแบบว่าเราม้วนตรงนี้แล้วมาออกตรงด้านนี้เห็นไหมครับการโชว์เส้นสายแบบนี้เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายของเรายังไม่สุดท้ายสิยังไม่ท้ายสุดก็คือการรัดเทปให้แน่นนะครับ
อ่าค่ะ
หลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มารัดเทป นะครับ วิธีการรัดเทปก็คือง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็ใช้
ค่ะ
ลาเฟียเหมือนเดิมเลยฝากน้องนันถือนิดนึงนะครับ
นี่
ลาเฟียก็จะเป็นตัวปิดนะครับสกอตเทปที่เราพันไว้ตอนต้นนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยใบไม้ยังเหลือเยอะทีเดียวเลยนะครับตอนแรกที่เราหยิบมาน้องนายคิดว่าเราจะใส่หมดใช่ไหมเราก็ไม่ได้ใส่หมดนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ก็จับมาแต่งเติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ
การจัดลักษณะลีเนียร์หรือการโชว์เส้นสายเนี่ยนะครับเป็นการจัดที่มีเสน่ห์มีความเก๋ในตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ดอกไม้ที่มีลักษณะพิเศษหน่อยเนี่ยบางทีราคาอาจจะสูงเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ดอกไม้ตัวนั้นเยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นการจัดแบบโชว์เส้นสายเนี่ยก็จะทำให้
ค่ะ อืม
ดอกไม้เนี่ยใช้ไม่เยอะมากแล้วก็มีความสวยเก๋อยู่ในตัวเขาเองนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ตรงนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับทุกครั้งที่เราจัดเสร็จก้านจะต้องเหลือไว้ประมาณ2
ค่ะ
กรัมแล้วก็ตัด
ตัดทิ้งได้เลยนะคะ
นะครับ
อืมค่ะ
ทุกครั้งที่จัดดอกไม้เสร็จเราก็ฉีดน้ำนะครับ สังเกตว่า นี่คือการโชว์เส้นสายจริงๆเห็นไหมครับว่า ลักษณะ
ใช่ค่ะ
การจัดช่อแบบนี้เนี่ยบางที แทบจะไม่ต้องห่อกระดาษเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวใบเองเขาออกอุ้มดอกไม้อยู่แล้วก็สวยงามอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
เวลาที่เราอยากได้บ้านเราไปแต่งดอกไม้เก๋ๆนะครับเราก็เตรียมแจกันไว้แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับใส่ไปในแจกันก็เหมือนการจัดดอกไม้ในแจกันคล้ายๆกับทรงอิเคบาน่าเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดแบบสวยๆง่ายๆแบบนี้เนี่ยฝึกและพยายามทำตามขั้นตอนของเราไปรับรองไม่ยากจนเกินไปครับ
ค่ะ นะคะฟังครูก๊อฟแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็มีกำลังใจกันแล้วล่ะค่ะแต่ดอกไม้ที่ครูก๊อฟจัดเนี่ยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะจัดแบบนี้ครูก๊อฟบอกแล้วค่ะว่าไม่ยากเลยครูก๊อฟค่ะ เก่งอย่างนี้เนี่ยครูก๊อฟใช้เวลานานไหมคะ
พอดีครูก๊อฟเนี่ยนะครับบังเอิญชอบธรรมชาติชอบการเรียนจัดดอกไม้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีโอกาสได้เรียนก็เลยได้เรียนรู้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็บวกกับความชอบส่วนตัวก็เลยทำให้เราได้ทำบ่อยๆ ก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการจัดมากขึ้นนะครับ
โอ้โหนะคะสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับครูก๊อฟนะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านการจัดดอกไม้ของเราสมควรแล้วล่ะค่ะต้องยกนิ้วให้เลยถือว่าเป็นแนวหน้าในการจัดดอกไม้จริงๆเวลาของทางรายการหัตถามาลีของเราก็หมดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะทั้งครูกอล์ฟนะคะอาจารย์พิทักษ์หังสาจระและนันทกาวงศ์วณิชค่ะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ เติมตังโบ ริบบิ้นสีหวาน เข้าไป สร้างและสรรดอกไม้ให้เธอ จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ เติมตังโบ ริบบิ้นสีหวาน เข้าไป สร้างและสรรดอกไม้ให้เธอ ส่งมาด้วยรักและคิดถึงเสมอ มอบให้เธอในโอกาสสำคัญ สื่อความหมายจากใจเพื่อนกัน จากตัวฉันแทนใจให้เธอ จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ เติมตังโบ ริบบิ้นสีหวาน เข้าไป สร้างและสรรดอกไม้ให้เธอ จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ